เรากำลังเตรียมของที่จะไป บริจาคนะคะ เด็กๆทุกคนแหละพลอยรู้สึกว่าเขาต้องการความรักความใส่ใจ การดูแลเนาะ
กด subscribe and แชร์ด้วยนะคะ
เย้ บ๊ายบาย
เราไปจัดของก่อนมา let's go เราจะไปบริจาคจัดของมาชิต้า let's go ไปที่ห้องไปที่ห้องไงไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่าชิชิต้าเก็บก่อน ชิต้าไม่ติดดีมีแต่ชิต้าเก็บของ ใส่ใส่ใส่เลยใส่ใส่ใส่อ่าเข้าไปใส่เลยโอเค ชิรินชิต้าช่วยเก็บของ
เรากำลังเตรียมของที่จะไป บริจาคนะคะที่บ้านเด็กกำพร้าวันพรุ่งนี้
โอ้ทำไมของเยอะมากเลย
นี่เราเตรียมทั้งของเล่น มีนม มีขนมไปให้พี่ๆเยอะแยะเลย ใช่ เพราะว่าเราจะได้ทำบุญไงลูกพี่ชิโน่ใช่ไหมครับ นี่มีของ
โอ้นี่เท่มากเลย
เล่นเนี่ยที่เด็กๆชอบ หน้ากาก
โอ้นี่ก็เท่
ซูเปอร์ฮีโร่
ไม่เอาไม่เอาอันนี้เป็นของเจนะชิชิโน่
เราจะไปเอาเอาของไปแจก ก็คือทำบุญครั้งนี้นะคะ เราได้เอารายได้ที่เราได้จากการขายกระเป๋าของ Baby Sister นะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยทำบุญมาก็คือลูกค้าก็ช่วยซื้อกระเป๋ากัน แล้วก็ได้เอาเงินเนี่ยไปทำบุญด้วยนะ อันนี้เราก็เอาเงินจากการขายกระเป๋าทั้งที่ไทยนะคะ แล้วก็ที่ฮ่องกงที่จีนด้วยเนาะ ทั้งหมดมารวมกันก็เป็นจำนวนอยู่ สองแสนกว่าบาทค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะไปทำบุญทั้งหมดสี่ที่ด้วยกัน จะมีบ้านเด็กดี มีวัดดอนจันทร์เนาะ แล้วก็มีที่บ้านกิ่งแก้ว แล้วก็บ้านพักคนชราอีกที่หนึ่งนะคะ ไปกันทั้งหมดสี่ที่
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมอ
เด็กๆมี
อ่าอยู่ครบครับสามสิบเอ็ดคน
สามสิบเอ็ด
ครับ
วันนี้เอาของมาให้เนาะ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้เอาของมาให้เด็กๆนะ
ดีใจไหมลูก
ปิดเทอมไหมคะ
ปิดเทอมครับจะอยู่บ้านกันเต็มเลย
อ๋อ นี้เรามาเล่นเกมนี้ดีกว่าไม่ยากเลย เล่นเกมแบบเนี้ยอันนี้หัว ไหล่ ตูดใช่ไหม ถ้าใครถ้าใครทำไม่ใครทำไม่ถูกก็แพ้ ตูด ไหล่ หัว เอาใหม่เอาใหม่ให้โอกาสอีกทีนึงนะ เดี๋ยวช่วยกันดูนะใครไม่ทันนะหนึ่งสองสามตูด อ่าสองคนใช่ไหมจะมาโชว์จะมาโชว์ไก่ย่างใช่ไหมคะสามคน เย้เก่งมาก
โอเค แล้วชิโนชิริชิต้าบ้างเร็วมา
อาชิลี่หยิบของรางวัลให้พี่เร็ว เด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมบวกเลขกันนะคะ
ใช่ไง one two มา พี่บอลไม่ใช่ยี่ห้าไม่ใช่ ใช่สิบห้าใคร โอเคได้ละ เก่งมากเลย
โอเค เดี๋ยวเด็กๆนั่งนะ เดี๋ยวพี่พลอยจะแจกรางวัลให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณ บ้างนะลูกวันนี้สนุกไหม ตอนนี้กำลังมาแจกของเด็กๆที่วัดดอนจันทร์นะคะ
ได้อยู่ไหน
แต่ว่าพลอยก็ไม่เคยมาที่นี่ยังไม่รู้ว่าเราต้องเอาไปให้น้องๆที่ไหน
แล้วที่นี่จะเด็กทำมากี่คนอ่ะ
เจ็ดร้อยกว่าคนค่ะ
เดี๋ยวไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็ได้มา เอาของมาให้เด็กๆที่นี่เนาะก็รู้สึกว่า ก็เราเรารู้สึกว่าเรายังเป็นแค่ส่วนเล็กๆที่แบบว่ามาหาน้องๆเขาเอาของมาให้หรืออะไรเงี้ยเนาะแต่จริงๆแล้วแบบเด็กๆเด็กๆทุกคนแหละพลอยรู้สึกว่าเขาต้องการความรักความใส่ใจ การดูแลเนาะการดูแลเอาใจใส่อย่างเงี้ยค่ะที่สำคัญ มาวันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเราเป็นเป็นพ่อแม่เราเป็นผู้ใหญ่นะเราก็ต้องแบบใส่ใจดูแล เด็กๆเนาะลูกๆของเราหรืออาจจะแบบ ใครคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยเด็กๆจริงๆอยู่ที่แบบผู้ใหญ่สอนผู้ใหญ่บอกเขาก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีหรือว่าคนที่ ที่ดีกับสังคมอะไรเงี้ยเนาะก็ยังไงถ้ามีเวลาก็มา มาหาน้องๆกันได้นะคะ จริงๆเด็กๆก็เป็นเด็กดีนะ ดูสิช่วยกันเก็บของ เนาะเขาก็เก็บเป็นระเบียบนะ ไม่ทำสกปรกเนาะช่วยกันเก็บดีจังเลยอ่ะ นี่ค่ะ เช้าวันที่สองเรามาถึงสถานสงเคราะห์เด็กบ้านเวียงพิงค่ะน้องๆเด็กๆที่นี่มีอยู่ประมาณร้อยกว่าคน ร้อยน้องมีน้องๆกี่คนนะคะที่นี่ ร้อยกว่าใช่ไหมคะอ๋อ ได้ค่ะช่วยกันแจกหน่อยมาพี่น้องมาช่วยกันแจก อ่ะไปแล้วค่ะ อ่ะเด็กๆเข้ามาตรงนี้มาลงมามานั่งตรงนี้ก็ได้
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเอารองเท้าหนูเฮ้ยไม่กลัวครับไม่หนูไม่
อ่ะกีตาร์พาเพื่อนมาแล้ว
ว้าว นี่เยอะแยะ
อ่ะเดี๋ยวชิลินแจกชิลินช่วยแจกอ่ะอ่ะอ่ะชิลินช่วยแจก ได้แล้วออกมาค่ะลูกอ่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่ เอ่อบ้านพักคนชรานะคะ วัยทองนิเวศ ที่นี่นะคะแบบว่ามีคุณตาคุณยายอยู่ที่นี่ประมาณเจ็ดสิบกว่าคน วันนี้เราก็มี มีขนมมาให้คุณยายเนาะใช่ไหมคะชื่ออะไรให้คุณยายอีกคะ มียาใช่ไหม แล้วก็มีแพมเพิร์สด้วยใช่ไหม เดี๋ยวชิลินเอาไปแจกคุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
ค่ะ กินกินข้าวกินข้าวกันแล้วเนอะ ได้นอนงีบหรือยังตอนนี้
มาแอลอะมาแอลเล่นกัน
เจ้ามาแอลหา
อ๋อได้ว่ามาเล่นอย่างอย่าง
เขาเล่นอะไรอย่างกันดีคุณยายอยากเล่นอย่าง
เล่นอย่างแค่ว่าห้องเพลงลำวงเนี่ย
ทำกิจกรรมห้องเพลงหมอ ใครใครห้องเพลงเนาะ
ห้องเพลงลำวงเนี่ย
โอเคได้เลย เดี๋ยวยายนำหนูเนอะ
ลูกหลานน่าฮักเลย
อันนี้ลูกค่ะนี่ลูก
สวัสดีครับชิโน่ชิตา
ลูกคนใหญ่ชิโน่สวัสดีครับคุณยายลูก
ชิตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้าสวัสดีครับ
น่ารัก
ชิลินสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเนอะที่มาหา
เจ้า
ยายหายงอก
ยายหายงอก
ถ้าไม่มาก็งอกหา
เจ้าดีแล้วค่ะเนาะ อ่ะสวัสดีครับคุณยายก่อนลูกสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชิตู้
ชีตู้ ชีตู้น้องชีต้านี่ครับแนะนำตัวให้คุณยายก่อนเร็วคุณยายเห็นเด็กๆคุณยายม่วน
ชิตู้
ชีตู้ชื่อคนโตชื่อน้องชีโน่นะคะแต่หลอกว่าชื่อชีตู้ คนนี้ชื่อชีต้า วันนี้นะคะเดี๋ยวแนะนำตัวกันเนาะก็พลอยนะคะมากับคณะทีมของเราเนาะก็มาจากบิงบิงซิสเตอร์นะคะก็เอาลูกๆหลานๆพี่น้องกันมาด้วยกันวันนี้เนาะมา อยากทำกิจกรรมกับคุณยายคุณตาเนาะจะได้มาง่อมมาเหงานะคะจะได้ม่วนๆกันเนาะวันนี้ คุณตาคุณยายก็ enjoy กับพวกเรานะคะ ก็แบบมีออกมาเต้นด้วยกันร้องเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยโอเคเลย ก็ขอ ขอ ยังไงก็ขอ อวยพรนะขอให้ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะคุ้มครองคุณตาคุณยายด้วยนะคะให้สุขภาพแข็งแรงเนาะอยู่แข็งแรง แข็งแรงแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ ไม่มีโรคภัยอะไรเนาะค่ะขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะคุณตาคุณยาย สวัสดีค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ขอให้ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้ จงมาคุ้มครองและดลบันดาลให้บริษัท บิงบิงเซนเตอร์ ทีมงานทั้งหมดนะครับจงอยู่สุขสบาย ที่ทำสิ่งใดๆขอให้ได้ดังใจปรารถนานะครับ และและและบิงบิงซิงเตอร์ได้มาแจกของให้ผู้สูงวัยผู้สูงวัยได้รับแล้วแต่ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากเสียงเพลงขอบคุณและอวยพรนี้เท่านั้นนะครับ ขอขอบพระคุณ ที่การุณ มอบของให้ ผู้สูงวัย ได้รับ สมใจไหม ขออวยพรให้ท่านสุข สงบสบาย ดังความหมายในเสียงเพลงที่อวยพร ขอให้โชคดีทุกคนครับ
ครับ
ท้ายสุดนี้ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณตาคุณยายขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมีอีก สามสิบสี่ ท่านค่ะที่อยู่ข้างบนที่แบบไม่ไม่สามารถลงมาร่วมกิจกรรมได้เดี๋ยวเราไปหากัน หนูเอาของมาให้ค่ะ สวัสดีจ้าเอาตัวเล็กไปตัวเล็กเอาไปให้คุณตาคุณยายสวัสดีค่ะขอให้คุณตาแข็งแรงแข็งแรงนะคะ จ้าแข็งแรงแข็งแรง
บ๊ายบาย
สบาย เออดีค่ะอากาศร้อนหน่อย
ครับผมครับ
อืม อืมคนลูกคนเก่งเออยื่นให้คุณตา ว้าวคุณตาสวยๆลูก
บ๊ายบาย